สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้านะครับกำไรงามบน eBay กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline dot com นะครับ คลิปประจำวันที่ ห้า เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ ก่อนอื่นนะฮะขายของนิดนึงนะครับ เรามีโปรปกตินะครับ เรียนควบแถมเครื่องมือ สอง ปีนะครับ แต่ตอนนี้เรามีโปรอีกครับ ลดราคาจากเรียนควบนะครับ เหลือ แปดเก้าเก้าเก้า ก็ยังเรียนควบเหมือนเดิมครับ ก็ยังแถมเครื่องมือเหมือนเดิมด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ลดราคาราคาเดิมนะครับ จัดหนักจัดเต็มครับ จากปกติในช่วงนี้นะ ได้ สอง ปีกลายเป็น สี่ ปี สี่สิบแปด เดือนเลยครับ อ่า ก็เลือกนะครับ แนะนำตอนนี้ก็มี สอง โปรนี้นะครับ อ่ะ สนใจคนไหนนะฮะ คนไหนสนใจสนใจคนไหนนะฮะ มุมซ้ายล่างครับ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า ครับ สแกน คิว อาร์ Code มาคุยกันใน ไลน์ แอดได้นะครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ สินค้าตัวนี้ของวันนี้นะครับ เอ่อ เป็นคอลลาเจนของคนไทยครับ อืม ขายได้เมื่อวันที่นะฮะ แปด มีนานะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า เหรียญ หรือตีไปก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ ค่าส่งอีก สิบห้า ดอลลาร์นะครับ ก็เบ็ดเสร็จประมาณนะฮะ ขายได้ สามพันเจ็ดร้อย ค่าส่งอีก สี่สิบหก ก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเลยนะ คอลลาเจนคนไทยนะฮะ อืม ถ้าเกินคอลลาเจนอย่างนี้ผมว่ากำไรก็หลักๆหลายร้อยถึงอาจจะเกือบพันก็ได้นะครับผม อ่ะ ขอเฉลยได้ครับสมาชิกเผื่อจะรู้ยี่ห้อหรือเขาใช้ keyword อะไรถึงขายได้แต่สินค้าประเภทนี้ผมบอกเลยว่าไม่ต้องสต็อกก็ได้นะครับ ออเดอร์มาค่อยสั่งซื้ออาจจะซื้อจาก Lazada Shopee ก็ได้ แล้วก็มาส่งที่ไปรษณีย์ไทยไปหาลูกค้าที่ต่างประเทศได้นะครับ ขอเฉลยได้ที่โค้ด อาร์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง อี หนึ่ง นะครับ ผมพูดอยู่เสมอทุกคลิปครับ ขยันลงขยันวิเคราะห์หาสินค้า วิเคราะห์ keyword โพสต์วันละชิ้นนะครับ นี่เพื่อนคนนี้ฮะ คุณอุสมันครับ ตั้งใจลง สอง เดือนฮะ กำไรประมาณเกือบๆ สามหมื่น บาท eBay ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่มันก็ไม่ง่ายจนเกินไป ใครไม่รู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ อยากได้เทคนิคหาสินค้าขายดีนะฮะ ของโอ๊ตออนไลน์ก็ดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บ หรือโปรที่ผมนำเสนอที่ต้นเว็บนะครับ ติดต่อได้ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับโอ๊ตออนไลน์ด้วยนะครับ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งช่อง YouTube ของโอ๊ตออนไลน์เวลาคุณเห็นคลิปนี้ ถ้าเกิดคุณถูกใจฝาก Subscribe กดกระดิ่งเราด้วย แล้วก็เวลาที่มีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนเพื่อนๆ แล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวข่าวสารเผื่อเพื่อนๆจะเอาสินค้าไปขายออนไลน์ฟรีๆก็ได้นะครับ อ่ะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้